เป็นไรไหม ได้เลย ได้เลย พูดได้ไหม พูดได้ไหม
พูดได้เดียว
พูดได้ไหม พูดข้อความ พูดข้อความนะ
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ย แล้วมันมาได้ยังไง หอยเม่น เกิดมาเนี่ย เป็นพันพัน เป็นพันตัวเลย อพยพขึ้นฝั่ง หอยเม่นทั้งนั้น จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เต็มไปหมด แถวโลมา ไม่เคยเห็นมาเลย อยู่ป่าตองมา 54 ปีแล้ว เพิ่งจะเห็นครั้งแรก วันนี้เอง ของหาดป่าตอง มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้เลยบ้านเมืองของเรา เธอใช้มือตัก เธอใช้มือตักให้ติดดินนี่
ไม่กล้าจับมัน
กลัวอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่ามีพิษ หนูก็เลย
ไม่มี ตัวเองตักสอดอย่างเนี้ย สอดให้ติดดิน อย่าให้ถูกไอ้นี่มัน เนี่ยตักอย่างเนี้ย
สงสารมันนะ อ๋อ แล้วเอาไปปล่อยใช่ไหม
ก็ปล่อยเนี่ย แค่นี้เอง ตักให้ติดดินมา มันไม่ตายหรอก
น่าสงสารมันนะ
เออ ไม่ตายหรอก
จะมีคนเอามันไปปล่อยลึกๆไหมเนี่ย
นั่นน่ะก็ช่วยกันนะ ถ้าอยากจะช่วย ไม่เคยเห็นนี่ นี่ ไม่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตนี่ อยู่เมืองนี้มา 50 กว่าปีแล้วนี่ แลได้ แลได้
50 กว่าปีแล้วไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นนี่ เพิ่งมาเห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้ในชีวิต
ใช่
<coughs>
ไม่รู้จังนะ
เออ ไม่เข้าใจเลย